คุณผู้ชมคะกลับมาที่ประเทศไทยเรานะไปที่สมุทรปราการเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรู้เนี่ยก็ผงะเหมือนกันเพราะว่าบ้านหลังหนึ่งกลายเป็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตมานานถึง3วัน3คืนแต่ว่าน้องชายค่ะเก็บงำความลับเอาไว้กลิ่นที่มันเริ่มคละคลุ้งออกมาน้องชายเอาแป้งเนี่ยโรยตามตัวพี่ชายตามศพของพี่ชายไม่ให้กลิ่นมันเหม็นออกมาแต่สุดท้ายแล้วก็บอกไม่ได้จริงๆทำยังไงดีเรื่องแดงออกมาน้องชายบอกทำแบบนี้ผมทำใจไม่ได้มีพี่ชายคนเดียวค่ะ
ผมทำใจไม่ได้ครับที่จะมา จัดงานศพครับ เคยพูดกันเล่นๆถ้าเสียอย่าไปก่อนน้องให้น้องไปก่อนให้เขามาจัดงานศพ ทำใจไม่ได้ครับ
พูดไปยังร้องไห้ พูดไปยังสะอื้นไห้บอกผมทำใจไม่ได้จริงๆ ที่นี่เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการตำรวจสภ.บางปูค่ะไปพบร่างชายอายุ 49 ปีเป็นพ่อค้าขายผักเจอร่างอยู่ในห้องน้ำชั้นล่างของบ้านแล้วทั่วตัวเนี่ยตำรวจบอกว่ามีแป้งฝุ่นโรยขาวโพลนไปหมดเลยไม่เจอบาดแผลไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายส่วนน้องชายผู้เสียชีวิตอายุ 46 ปีเล่าบอกว่า 29 ธันวาคมพี่ชายผมไม่สบายบอกว่าหนาวหนาวแล้วพี่ชายก็อาเจียนท้องเสียรุนแรงจนกระทั่ง 7 โมงเช้าของ 30 ธันวาคมพี่ชายตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับไปนอนพักประมาณ 8 โมงกว่าๆตัวเขาบอกผมตื่นมาอีกทีเห็นพี่นอนแน่นิ่งสิ้นใจในห้องน้ำแล้วตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงเงินก็ไม่มีก็เลยตัดสินใจเก็บร่างพี่ชายไว้อย่างนั้นก่อนค่ะ
เขาบอกว่าผมร้องไห้คิดฟุ้งซ่านถึงขั้นจะตายตามพี่ชายไปเพราะว่าทั้งชีวิตผมเหลือพี่ชายแค่คนเดียวส่วนที่นำแป้งฝุ่นมาโรยตัวพี่ชายไว้ก็หวังจะกลบกลิ่นกลัวเพื่อนบ้านจะรู้ความจริงว่าพี่ตายแล้ว แล้ววันนี้ร่างพี่ชายเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปเยอะแล้วอ่ะ 3-4 วันแล้วอ่ะที่เสียชีวิตแต่คุณผู้ชมเขาเลยโทรศัพท์ไปปรึกษาเพื่อนว่าที่ไหนรับเผาศพฟรีบ้าง เรื่องเสียชีวิตก็เลยถูกเฉลยเปิดเผยออกมาครับ
คิดอะไรไม่ออกแล้วก็เสียไม่รู้จะทำไงคิดไม่ออกรู้แต่อยากตายอย่างเดียว ผมไม่อยากตายครับตัวผมอยากตายอย่างเดียว
ตัวพี่ อืม
เพราะว่าไม่มีใครนะมีแต่พี่น้องมีคนนี้มีแค่พี่ชายคนเดียวครอบครัวไม่มี
อืม
พ่อแม่แท้ก็เสียหมดมีแต่แม่เลี้ยง คืออยากตายอย่างเดียวตอนเนี้ย
อืม แล้วก็
ไม่อยากอยู่แล้ว
เลยอยู่กับพี่ชาย
ครับอยู่พี่ชาย
กระทั่งได้เสียอย่างนั้นอยู่กันมากี่วันครับ
ก็อยู่ตั้งแต่30
ตั้งแต่วันที่30จนถึงวันนี้
ครับ
แล้วทำไมวันนี้ถึง
ตัดสินใจ ไอ้ โทรไปปรึกษาเพื่อนว่ามี วัดหรือว่าไอ้หน่วยกู้ภัยหน่วยที่ว่า ไม่ได้ใช้ตังค์เพราะไม่มีตังค์จ่ายหนี้จ่ายเหลือประมาณ500 กว่าไม่ใช้ตังค์ เพื่อนก็เลยให้ ไอ้แถวนนทบุรีมา ก็เลยโทรไปหาเขาเขาว่าต้องไปแจ้งตำรวจก่อนให้เอาทำใบมรณบัตรอะไรให้เรียบร้อยก่อนเขาถึงจะไปรับส่งมาได้
สำหรับเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตนะคะตำรวจจะมีการส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรแล้วก็มีการสอบถามพยานแวดล้อมโดยรอบด้วยก่อนที่จะมีการประสานมูลนิธิต่างๆแล้วก็วัดเรื่องของการอนุเคราะห์ทำพิธีฌาปนกิจต่อไปค่ะ
เนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของการชันสูตรศพกันต่อด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าเป็นตามที่มีการถูกระบุมานะก็สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องนี้ต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากันจริงๆแม้แต่คนที่เรารักที่สุดคนในครอบครัวเราเสียชีวิตยังไม่มีเงินแม้แต่จะไปเผาเลยแต่พอเห็นภาพนี้หลายคนก็มีคำถามเหมือนกันว่าแล้วบ้านทาวน์โฮมเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
บ้านก็ไม่ใช่หลังเล็กๆใช่ไหมแล้วเป็นบ้านของใครอะไรยังไงก็อยู่เป็นหน้าที่ของตำรวจในการจะไปตรวจสอบให้ทุกรอบด้านนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ